มาดูกันที่จักรยานชิงแชมป์ประเทศไทยกันต่อนะครับ วิไลวรรณ กุลภานะครับนักปั่นน่องเหล็กสาวทีมชาติไทยคว้าแชมป์เดี่ยวเปอร์ซูท 3 กิโลเมตรนะครับในการแข่งขันจักรยานประเภทลู่ชิงแชมป์ประเทศไทยประจำปี 2558 ครับ จักรยานประเภทลู่ชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับประจำปี 2558 เก็บคะแนนสะสมชิงถ้วยพระราชทานควีนส์คัพสนามที่ 2 นะครับที่สนามเวโลโดรมหัวหมากภายในการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับเป็นวันสุดท้ายของการแข่งขันนะครับโดยมีนักปั่นจากสโมสรต่างๆเข้าร่วมกว่า 200 คน ซึ่งมีเหล่านักปั่นทีมชาติไทยลงชิงชัยกันครบถ้วนนะครับโดยเฉพาะในรุ่นทั่วไปหญิงประเภทเดี่ยวเปอร์ซูท 3 กิโลเมตรรอบชิงชนะเลิศครับวิไลวรรณ กุลภาดีกรีเหรียญทองซีเกมครั้งที่ 27 ครับคว้าเหรียญทองไปครองหลังจากน็อกรอบเจ้าไก่ศุภักษร นันตนะแชมป์เอเชียเสือภูเขาครอสคันทรี 2015 และแชมป์ประเทศไทยถนนและเสือภูเขาปี 2558 สังกัดโอสถสภานะครับเมื่อวานนี้ในรอบคัดเลือกนะครับก็ทำลายสถิติของตัวเองที่ทำไว้เมื่อปี 2557 ด้วยเวลา 4 นาที 2 วินาทีนะครับคว้าเหรียญทองคว้าเหรียญเงินไปครองนะครับส่วนอันดับที่ 3 เป็นของพนรายราศีจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ